พอสายตา ร้อนดูสายตาดีดี
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งเลิงจานละ ไป let's go ไปไหน
วิ ว วิ
พร้อมยัง
วยังไม่ฟังเลย
สวิงก่อนเหรอ โอเคไป let's go
โอเคซีรีส์เสร็จแล้ว
บรรยากาศ ตอนนี้เวลา บ่าย 3:30
มาเลยค่ะ
ไม่มีใครมา เรามาคนแรก เราจะไปปั่นจักรยาน อยู่นี่ เห็นไหมต๊อบเห็นธงที่อยู่กลางน้ำไหม
เห็น
เขาบอกว่าน้ำมันขึ้นสูง โอเค ไป เดินไป
มันอยู่ไหน
เราก็กำลังเดินไปที่จักรยาน กำลังเดินไป
นั่นไง
โอ้ ตั้งแล้ว ไปละ ไม่รอกันละ เราก็มาเลือกจักรยาน เอาคันนี้ E20 อย่าพึ่งสิ ใจเย็นๆ โอ้โห รีบเหลือเกิน
อยากขึ้นไป
จักรยานเยอะ เยอะเลย เอาละ เราจะไปปั่น
นี่
เอาคันนี้เลย เอาคันนี้เลย
นุ่มดี
อ่ะ พร้อมละ เรากำลังจะไปละ เราได้จักรยานละ ว่าไง อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย
อยู่นี่
เห็นยัง
เห็นแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว โอเค เรากำลังจะไปปั่นกัน นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลย
ว้าย
อุ้ย
ตาเขียว คาอินคาอินมานี่เด็ก
ไปแล้ว ไปแล้ว จะมีน้ำขังนิดหน่อย บรรยากาศกำลังดีเลย ใช่ไหมน้องตอบ
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศดีไหม
สวัสดีพ่อตั้งชื่อหนูต๊อบเนี่ย
ใช่ อู้ เปลี่ยนไปเยอะเลย เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนี่โอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลย
ตอนนี้
น้ำเยอะมากเลยน้องต๊อบ
ทำยังไงฝนตกไง
น้องต๊อบต้องระวังนะ
ตอนนี้ก็ฝนตกเพราะว่าเขามีน้ำขึ้นอ่ะ
ถ้า ใช่
เขา นั่นไง
โอ้
คือฝน
เขาจะทำเอาไว้ทำอะไรไหลเรือไฟแน่ๆเลย
ตอนนี้เขา
ใช่
น่าจะทิ้งไปแล้วยาวนานมากด้วย
อุ้ย มีวัวแล้ว วัวมากินหญ้าละ
มามาอย่ามาขี้ใส่นะโอเคเลย
หญ้า
มอง
หมอกินหญ้า
อย่ามาขี้ ขี้อ่ะ
เจอยัง บอกเพื่อนๆหน่อยบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะคะแต่ว่าจะลาที่มึน
ช่วงนี้เรามา กี่โมง
โอ้
3:30
3:30คนยังไม่มาเลยค่ะ
ใช่ เราก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆก่อน เรามา 3:30 ตอบกับพ่อก็มาปั่น สักประมาณสัก10 กิโลเราก็น่าจะใช้ประมาณเวลาสักเกือบ1 ชั่วโมง
นู่นไง
โอ้ยไกลมาก นู่นไกลมากเลยนู่นไกลมากๆอยู่ตรงนู้นเลย อยู่ตรงนู้น นี่ ตรงนั้นจะมี น้ำล้นด้วย เดี๋ยวไปดู
น้ำร้อนน้ำร้อน
เราไปดูน้ำล้นกันก่อน
นี
ไปดูน้ำล้น
่พวกเราปั่นได้ขึ้น
เอ้ยนี่ไงน้ำล้นอยู่ตรงนี้นี่
ไหน
ไงเห็นไหม
เห็น ทุกคนเห็นไหม
นี่น้ำล้นอยู่ตรงนี้เลย
นั่นไงน้ำร้อน
น้ำล้น ดูโอ้น้ำเยอะมากดูสิมันล้น ล้นแล้วมันจะออกฝั่งนี้
เย็นมากเลยนะ
นี่มันพอล้นเสร็จมันจะออกฝั่งนี้ ก็ไปฝั่งนี้
นั่นไงน้ำ
ฝั่งโน้นโอ้ย ไปเยอะเลย น้ำล้นเป็นไงเป็นไงน้ำล้น เยอะเลย เราจะลงเนินแล้วนะ เราจะลงเนินแล้ว
เงิน
จะลงเนินตรงนี้คอยดู ว้าย ซิ่งมาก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  ซิ่งมาก
ว้าวสนุกมากเลยอ่ะ
โอ้แต่ตอนขึ้นสิ หนักเลยทีเนี้ยตอนขึ้นนะ
เพราะเราก็จะกิน
ไปตอนขึ้นนะทีเนี้ย เราก็จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ
แต่วันนี้
แก่งละ ฝั่งโน้นละ ระยะทางก็ยังอีกไกลโอ้มีเรือติดเครื่องด้วย เรียบออกไปหาปลากัน เรือจะออกไปหาปลาละ
ว้าย
จะหล่นไหมเนี่ย จะหล่นไหม นี่ไงสบายแล้วทีนี้ลมพัดแรงแล้ว ว้าย ลมพัดแรงเลยทีเนี้ย สบายละ บรรยากาศ
หนูปวดขาหนูค่อยนั่งนะ
ได้สิ
ลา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 หมูแดงหมูแดง
โอ้ยมีเจ็ตสกีด้วย เห็นไหมนั่น
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ก็เล่นเจ็ตสกีด้วยเจ็ตสกีหรือเรือ
มันคือแจ็คคีเพราะว่าหนูเคยดูนะแจ็คคีมันจะแรงแบบ
เจ็ตสกีเหรอ อ๋อน่าจะเจ็ตสกีนะ
ใช่เพื่อเราก็อยากเล่น
อยากเล่นใช่ไหม
เขาไปเอาจาก
พี่เขาน่าจะซื้อมานะ พี่เขามาตกปลาเห็นไหมเบ็ด มีเบ็ดด้วย
นี่ได้ขึ้นทางแล้วทุกคน
ยังไม่ครึ่งเลย
เอ็ม
ครึ่งอะไรยังไม่ครึ่งเลยนู่นครึ่งอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
อีกไกลเลย
แบดู
ชมบรรยากาศไปด้วยกันเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศแก่งเลิงจาน สำหรับกำลังน้ำกำลังเยอะ ก็กำลังปั่นไป สักประมาณสัก10 กิโล รอบนี้ก็10 กิโล
นี่
นู่น
มาว่าเราจะมา
นู่ น
เดิน
ก็สมควร
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
พูบและใครพู
มอ
มอพู
1 2 3 4ก็วิวสวยดีนะว้าว เมื่อกี้หนูเกือบล้มแน่ เกือบตกจากหัวฟาดไปเอื้อเลย ทุกคนอย่าไปเล่นน้ำตรงนั้นนะ
มาก
เพราะว่ามันลึกมากว่าเราจะจมได้ตายด้วย จะไม่ได้เจอพ่อแม่นะคะ พ่อหนูขอดูวิวนี่
ได้ครับ
อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวหนูค่อยมา นี่นะทุกคนเป็นไง สวยไหม อย่าเพิ่งคิดนะเราจะไปอยู่ตรงเนี้ย ได้ นี่นะทุกคน สวยไหม เย็นมากเลย ลมแรงมาก ตื่นจะไม่ไหวแล้ว เนี่ย เฮ้ย เย็นมากเลย
เป็นไง
เย็นนะ
บรรยากาศดีมาก
เนี่ยทุกคน เย็นมากเลย <laughs>
ลมแรงมาก ตอนนี้ที่แก่งเลิงจานนะครับตอนนี้แก่งเลิงจาน
นี่พ่อ
น้ำกำลังเยอะเลย
เนี่ยพ่อกำลังถ่ายอยู่นะ
มาให้ดูบรรยากาศ เข้ามาจากฝั่งโน้น
นี่ไง พ่อถ่ายหนูอยู่
น้ำกำลังมาจากฝั่งโน้น
มาแล้วคนสวยปะ
บรรยากาศดีมากอากาศดีมากเราก็เบรกนิดนึงบรรยากาศเป็นไง เย็นมาก น้ำโอเคไหม น้ำเยอะมาก ต้องระวังนะน้องต๊อบต้องระวังนะไปใกล้น้ำไม่ได้นะครับ โอเคไหม สูดหายใจได้เต็มปอด หลังจากปิดเทอมมา วันนี้เป็นวันที่ 2นะ เราปิดเทอมมาละ เทอมมาวัน
แล้วพรุ่งนี้เพื่อนเราก็จะวันที่3นะ
ใช่เราก็ จะออกทำกิจกรรมเรื่อยๆ ตอนนี้เรากิจกรรมเราอยู่ที่แก่งเลิงจานคือปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานคันนี้เราเช่ามา30 บาท ตอนนี้น้องตั๊บกำลังหาอะไรอยู่ครับ ระวังนะมันจะลื่นตกไม่เอาไม่ไป น้องต๊อบ มันจะตกนะคะ ไม่ไปไม่ไปค่ะโอ้ยไปเก็บหอยอีกแล้วไหนดูดิได้อะไรมา เปลือกหอย
มันสวยดีอ่ะคุณ
ได้เปลือกหอยมา
นี่ไงปลาหอย
พร้อมเดินทางต่อหรือยัง
ย่างเลยต้องเก็บสันหอยก่อน
ยังไม่พร้อมเหรอ
นะคะ แล้วคนเพื่อเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ
จะไปต่อแล้วอีกไกลเหลือเกิน อีกไกลมาก เส้นทางอีกไกลเลย ไปกันต่อ เอาแล้วเราก็เดินทางมาต่อละปั่นมาต่อละตามถนน เส้นรอบแก่ง ดีนะวันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยร้อน
ค่ะ แล้วคนพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้สิ
ไหนแล้วคนใครไม่พูดภาษาอังกฤษได้
นี่ไงมาเจอพี่ๆเขาตกปลาอีกแล้ว นี่นั่งตกปลาอยู่ โอ้ได้ปลาเยอะเลยนี่ปลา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  ได้เยอะแล้ว นี่ก็ปลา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 โอ้อยู่สิเยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย ปลาปลาเยอะเลย ก็จะผ่าน พี่ๆเขาตกปลามา ไปเรื่อยๆ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
หมายถึงพ่อเนี่ยเหนื่อยไหม
พ่อเหนื่อยไหม
พ่อเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ยังสู้อยู่ยังไหวอยู่ไปกันต่อ
ไหวพ่อพักก่อนก็ได้
ได้เดี๋ยว ยังไม่ถึงเวลาค่ะ บรรยากาศกำลังดี
ถึงบ้านอะไรก็ไม่รู้
ไหนคะ
ทำไมตกปลา
ตรงนั้นพี่เขากำลังจับปลาอยู่ไปไกลเลย นู่นไปไกลเลยนะ
แล้วคนน่ะเขาก็ตกปลา
ใช่ใช่
แล้วคนน่ะไม่มีคนหนึ่งเขาก็ตกปลาตรงนี้
ใช่นี่เรือหลังจากใช้เสร็จเขาจะจอดไว้อยู่แถวๆนี้
ใช่ครับ
เรามาถึงสถานีสูบน้ำละตรงนี้
นั่นไงมันมีเรือตั้งเยอะเลยอ่ะ